ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอารียา ครอบครัวมุสลิม
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
และหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือ ทรงสร้างคู่ครองให้แก่พวกเจ้าจากตัวของพวกเจ้า เพื่อพวกเจ้าจะได้มีความสุขอยู่กับนาง และทรงมีความรักใคร่และความเมตตาระหว่างพวกเจ้า แท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณแก่หมู่ชนผู้ใคร่ครวญ ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อพัฒนาการของมนุษย์มากที่สุด นับตั้งแต่เด็กจนโต ครอบครัวเป็นเสมือนเบ้าหลอมให้คนมีพื้นฐานที่ดี หรือไม่ดีต่างกันไป จากการศึกษาปัญหาสังคมจะพบว่าปัญหาของวัยรุ่นส่วนใหญ่ ล้วนมีสาเหตุเบื้องต้นมาจากปัญหาภายในครอบครัวทั้งสิ้น การแก้ปัญหาวัยรุ่น ทางหนึ่งที่สามารถเป็นไปได้คือการเริ่มแก้ปัญหาของครอบครัวก่อน และเมื่อครอบครัวมีปัญหาน้อยลง ปัญหาของวัยรุ่นก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย ความรับผิดชอบในการเลี้ยงดูลูก เริ่มต้นเมื่อผู้ชายเลือกภรรยา เพราะการเลือกภรรยาเป็นการเลือกแม่ เพื่อมาเลี้ยงดูลูก ด้วยการเลี้ยงดูตามอัลกุรอาน และซุนนะห์ คือแบบปฏิบัติของท่านศาสนทูตมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พ่อแม่จะต้องทำงานร่วมกันเมื่อเด็กเกิดมาแล้ว เริ่มจากพ่อแม่ควรตั้งชื่อที่เป็นมงคล และจัดทำโกนผมไฟให้แก่เขา พ่อแม่มีหน้าที่ต้องสอนลูกตั้งแต่เด็กๆ ถึงเรื่องของพระเจ้า คือความเป็นหนึ่งเดียวของพระผู้เป็นเจ้า และการตั้งภาคีกับพระผู้เป็นเจ้า พ่อแม่ต้องคุยเรื่องเสาหลักแห่งอิสลาม อีหม่านและชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าหลังวันสิ้นโลก การใช้เวลาว่างเพื่อการหยอกล้อ เล่นเกม สนุกสนาน ชวนให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น และเกิดความรู้สึกรักครอบครัวขึ้นภายในจิตใจของภรรยาและลูก พบว่าภรรยาหรือลูกที่ละหนีจากครอบครัวซึ่งเป็นสังคมเล็กๆของพวกเขา ไปสู่สังคมภายนอกที่เป็นระดับใหญ่ และก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมขึ้นในรูปแบบต่างๆนั้น สาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ การขาดความรัก ความอบอุ่นจากครอบครัว เนื่องจากสามีซึ่งเป็นผู้นำครอบครัว ไม่สนใจในข้อปฏิบัติที่ดีงามกับครอบครัว สามีที่เอาการเอางานมากเกินไป สามีที่ชอบใช้อารมณ์กริ้วกราด และสามีที่ไม่พยายามหาเวลาว่างเพื่อให้ความสุขกับภรรยาและลูก เหล่านี้ย่อมเป็นภัยต่อสถานภาพความเป็นอยู่ที่มั่นคงของครอบครัวทั้งสิ้น ท่านศาสนทูตมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า การแสวงหาความสุขของชายมุสลิมนั้นจักถือว่าไม่บังควรยิ่งนอกจากความสุขที่เขาได้รับจากการฝึกยิงธนู การฝึกม้าและการหยอกล้อกับภรรยาและบุตร เช่นนี้เป็นหน้าที่ของชายมุสลิม การจัดระเบียบครอบครัวเป็นการเตรียมพร้อมให้เด็กสนใจอัลลอฮ์ เมื่อเขาอายุมากขึ้นจะได้ไม่ต้องเตือนให้ทำละหมาดและทำหน้าที่อื่นๆ พ่อแม่ควรอธิบายเรื่องการประพฤติตัวในมัสยิด ควรสนับสนุนให้ลูกท่องจำอัลกุรอาน โดยเริ่มจากซูเราะห์สั้นๆ โดยที่ท่องเป็นประจำและเรียนหลักการท่องจำไปพร้อมๆกับการเข้าใจความหมายในเรื่องที่เขาเรียนรู้ ท่านศาสนทูตมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ให้ความสำคัญในการวางแผนและสร้างครอบครัว สังคมที่ดีและมั่นคง ควรสอนให้ผู้นำมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสมาชิกที่อยู่ภายใต้การปกครองของตนเอง ดังที่ท่านได้กล่าวว่า ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ และจะต้องถูกสอบสวนถึงสิ่งที่ได้ดูแลและได้รับมอบหมาย และผู้ปกครองนั้นเป็นผู้ที่จะต้องมีความรับผิดชอบ สามีต้องดูแลรับผิดชอบต่อสมาชิกในครอบครัวของเขา ภรรยาต้องดูแลรับผิดชอบต่องานบ้านของสามีและลูกๆของนาง ดังนั้น พวกท่านทั้งหลายจึงเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ และจะต้องถูกสอบสวนถึงสิ่งที่ดูแลและได้รับมอบหมาย
سبحانك.